ทุกท่านครับพามาเที่ยวตลาดมูเซอร์ นี่ครับบรรยากาศ แบบนี้ ติดกล้องกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> ของเยอะมากครับของเยอะมาก ตอนนี้บรรยากาศฝนตกด้วยนะครับ มาดูอะโวคาโดครับแบบนี้ บรรยากาศฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็ของมาดูของครับเยอะมากเดี๋ยวผมกลับสลับกล้องก่อนนะฮะมันจะได้เห็นชัดๆหน่อย สักครู่นะครับ นี่ครับแบบนี้เลย อันนี้คือเห็ดนะครับ น่าจะเป็นเห็ดโคนฮะ น้ำผึ้งครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดมูเซอร์นะครับ ทางไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ นะฮะ
พี่สาวแค่หมู
บรรยากาศแบบนี้ครับบรรยากาศแบบนี้มาดูผักครับถุงละ20 บาทครับเยอะมากๆแบบนี้เลยนะครับ เยอะมากๆเลยครับนี่3 ถุง 50 บาทเนาะนะครับ3 ถุง 50 บาท นี่ครับ3 กรัม 50รวมได้นะครับ นี่คือตลาดมูเซอร์นะครับ ทางไปแม่สอดนะครับ จังหวัดตากครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฮะ อันนี้คือหมูป่าโลละ100 บาท นะครับ เป็นหมูตัวเมียนะครับเขาบอกว่า ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย
อันนี้ตัวเมียไม่มีกลิ่น
ใช่ตัวผู้จะเป็นกลิ่นใช่ไหมครับ
ถ้าตัวผู้มันจะมีกลิ่น
มันจะมีกลิ่น
มันจะเหม็น
อันนี้เป็นตัวเมียนะครับหมูตัวเมียหมูป่านะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆหมูป่าเลี้ยงเนี่ยแหละครับ
ค่ะเป็นเลี้ยงหมดเลย
กิโลละ 100 บาทเนี่ยถูกไหม นะครับ ถ้าซื้อข้างล่างนะครับ ไม่ใช่บนดอยแบบนี้ ราคาก็จะอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ
เป็นป่าเลี้ยงหมดเลยจ้ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ไก่ป่าเลี้ยงจ้ะ
ไก่ป่าเลี้ยงนะครับตัวละ
ผสมไก่บ้าน
อ๋อ
เป็นไก่บ้านนี่แหละค่ะ ไก่บ้านเรา
150 บาทต่อตัวนะครับ ก็น้ำหนักไม่เกินประมาณ1 โลเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ
จ้ะ
แล้วนี่แหละครับ ขายยังไงครับแบบนี้
หน่อไม้จ้ะขายอยู่กอละ50หมดเนี่ย100 เดียวหน่อไม้หวานเป็นหน่อไม้ไผ่ตรง
อันนี้คือ หมดนี่คือ100 บาท
จ้ะเนี่ย
นี่ไข่ตรง
3กอ 100 บาท
อันนี้คือ100 บาทนะครับ กองนี้ทั้งหมดเลย
100 บาท
เดี๋ยว <laughs> เยอะมากๆครับ100 บาทคือคุ้มเลยซื้อไปฝากใครก็ได้แบบนี้นะครับ
มีเงิน1,000นี่ได้ขนรถกระบะกลับบ้านเลย
ใช่ไหม เต็มท้ายกระบะเลยใช่ไหม 1,000 บาท
เต็มเลย
นี่ครับ มีน้ำผึ้งป่า
อันนี้เป็นผึ้งเลี้ยงค่ะ
ขวดละ100 บาทผึ้งเลี้ยงนะครับ ผึ้งเลี้ยงแต่เขียนว่าผึ้งป่า 100% แต่เขาบอกว่าเลี้ยงนะครับ นี่อันนี้เป็นแคนตาลูป อะโวคาโดครับ แล้วก็เดี๋ยวชมบรรยากาศฝั่งนี้ครับ มาดูครับ ใครที่ไม่เคยมาลองมาเที่ยวดูนะครับ นี่มีข้าวเหนียวดำ พันลืมผัว กิโล110 บาทครับแบบนี้
ถุงละ2 โล
โอ้องุ่นฮะ องุ่นครับองุ่น
ตายที่ มดใส่มา
นี่ครับองุ่นไซมัสคัดเนาะใช่ไหมครับ ไซมัสคัดครับแบบนี้แบบนี้ นี่ครับคือไซมัสคัด
อันนี้ไข่ปลาไม่ใช่โล80 บาท
โล80 บาทนะครับ อันนี้ก็ไข่ปลาเหมือนกันอ๋อ แม่มดนี่ดูครับถุงละ100ดูเพราะฝ่ามือผมเนี่ย เยอะมากนะครับ ซื้อบอกว่ามีเงิน1,000นี่คุ้มเลยมาที่นี่นะ เยอะมากลูกพีชครับนี่ ครึ่งโล50 บาท ใครที่ชอบกินนะครับลักษณะเหมือนคล้ายๆแอปเปิลเลยนะ นี่มีหลายชื่อหลายพีชนะครับ เยอะมากเยอะมาก แล้วก็ อันนี้เป็น เมลอนชิเบตนะครับแอปเปิลนี่เยอะมากครับเยอะมาก แล้วมาที่นี่นะครับเขาจะปอกให้ชิมเลยครับใครที่แบบอยากชิมรสชาตินี้คือมาชิมที่นี่ได้ นะครับก่อนที่จะซื้อคือเขาให้ชิมเลยนะฮะ เยอะมากขอบคุณมากครับนี่ครับ แบบนี้นะครับบรรยากาศดูโดยรวม แต่ถ้ามาปกตินะครับตอนที่ <laughs> ฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนไม่ตกนี่แบบคนเยอะมากครับแต่ตอนนี้ฝนตก นะครับรถไม่ค่อยจอดเท่าไหร่เพราะว่ามันอันตรายครับ เราต้องวิ่งลงเขาไปก่อนนะครับ นี่ฮะมันฝรั่งทอด คล้ายๆคล้ายๆขนมนะครับ แล้วก็จะมี แคบหมู นะครับน้ำพริกหนุ่ม
ได้ค่ะมาชิมได้ค่ะ
นี่นะครับใครมาก็มาชิมที่นี่ได้นะครับนี่แบบนี้ ครับ นี่มีน้ำพริกหนุ่มแคบหมู นะครับ นะมาชมบรรยากาศแบบนี้ตอนเย็นๆ ไม่ใช่เย็นนี่ตอนค่ำแล้วนะครับนี่บรรยากาศดูครับฝั่งนู้นข้างนอก ก็จะมีเนี่ยฮะที่จอดรถนะครับมีที่จอดรถให้อยู่แต่ว่า ตอนนี้ก็คือรถอาจจะหยุดหรือเขาอาจจะลงเขาไปแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศครับลมแรงด้วย นี่ครับมีองุ่นนะครับ องุ่นผลไม้ทับทิมครับนี่ลูกอย่างใหญ่เลยขนาดใหญ่เลย ดูครับมาชมฝั่งนี้บ้าง นี่ฮะ หมูเก็บไปแล้วครับหมูจะมีแต่ตัวเมียนะครับเขาบอก แล้วก็ มาดูหน่อไม้ครับอันนี้คือคลิปไวรัล ประมาณ3 ล้าน 3.2 ล้าน วิวแล้วนะครับที่ผมมาถ่ายทำตรงนี้ นะครับตรงนี้เลยครับที่บอกหน่อไม้นะครับอันนี้กองละ100 บาท นะครับ3 กอง100คือนี่ฮะ แต่ซื้อจริงๆอะครับซื้ออยู่ประมาณ70 บาทที่ผมซื้อไปเขาก่อนที่ถามว่า เท่าไหร่อ่ะกองละ10 บาทหรือหน่อละ10 บาทนะครับที่ซื้อไปเขาก่อนเนี่ยฮะคือผักสดๆแบบนี้เลย นะครับผักสดๆหน่อไม้สดๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นหน่อไม้พันธุ์หน่อไม้ตรงนะครับเขาเรียกว่าหน่อไม้ตรงเนาะ แล้วก็จะมีขึ้นช่ายนะครับผักกาดเห็นไหม อันนี้เป็นกวางตุ้ง นะครับเสาวรส แล้วก็จะมีละมุดอินเดียนะครับ3 โล 100แบบนี้ นะฮะ เยอะแยะเลย บูทครับอันนี้บูทลูกใหญ่มากอันนี้อะโวคาโดนะครับ แล้วก็จะมีพันแฮก แบบนี้นะครับท่านผู้ชมพันแฮก นิวซีแลนด์นะครับ จะได้ยิน
หวานก็มีนะอะโวคาโด4 โล 100
นี่ครับบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ฝนมันตกด้วยนะครับเสียงมันจะดังหน่อยต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลองเสียบไมค์ดูแล้วแต่ว่าฝนมันสาดนะครับ พริกครับถุงละ300อันนี้200 บาทนะครับ พริกจินดาแห้งๆแบบนี้ นะครับ200 บาทอันนี้320 บาทครับพริก นะครับพริกกะเหรี่ยงอันนี้160 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นกระเทียมโทนนี่ฮะ กระปุกละ150 บาทถ้า2กระปุก250นะครับนี่2กระปุก250 บาท ดูครับโอ้โห นี่ฮะกระเทียมโทนครับกระเทียมโทน ตอนนี้อยู่ที่ตลาดมูเซอร์นะครับท่านผู้ชม ทางไปอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะครับพามาชมบรรยากาศแบบฝนตกครับฝนสาดเลยข้างนอกเนอะ นะครับก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าปกติแล้วนะครับถ้าทางแบบว่าไม่มีฝนตกแบบนี้เขาจะจอดกันเยอะนะครับเยอะมาก นะครับนี่ฮะกระเทียม สดๆแบบนี้ก็มีกระเทียมโทนใครที่ชอบกินกระเทียมนะครับไปกินกับอะไรนะซอยจุ เยอะมากครับแบบนี้ อันนี้ก็เป็น มันฝรั่งทอดครับ3 อย่าง 100นะครับเป็นแบบนี้มีเผือกนะครับ มีมันม่วงนะครับแล้วก็ฟักทองโอ้เยอะครับ นี่ฮะฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นแบบคลุกรสชาติขึ้นมานะครับเป็นชีสเป็นสาหร่ายนะครับเนี่ยถุง50 บาทแบบนี้เลย นะครับใครที่แบบว่า แบบมาเที่ยวนะครับขนเงินมาเลยครับขนเงินมาเลย <laughs> ของเยอะจริงๆนะครับ อย่างน้อยมาต้องมี 1,000 บาทนะครับเข้ามาที่นี่นะครับ นี่ครับละมุดนะครับ
โล 100ค่ะ
ละมุดอะไรครับเนี่ย
ทานอินเดีย
ตอนอินเดียอ๋อละมุดอินเดียครับ
นี่ชิมก่อน
นั่นไง นี่ครับ บูท3 โล 100เหนียวมันอ๋ออะโวคาโดอันนี้พันธุ์พื้นเมืองเนาะใช่ไหม พันธุ์พื้นเมืองไหม จะเป็นพันธุ์บูธต่างหากใช่ไหมไม่ใช่พันธุ์พื้นเมืองอ๋อ
พิเศษ
ใช่ไหมอ๋อ มันเยอะนะ
อร่อยกว่าทุเรียนหวานมันอร่อยกว่า
หวานมันกว่า นี่แหละครับ ตลาดอ่ะจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณไม่เกิน2 งานนะครับ ในพื้นที่2 งานก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ดูบรรยากาศภายนอกด้วยนะครับนี่ฮะฝนตกแบบนี้นะครับก็จะมีรถบรรทุกวิ่งอยู่นู่นฮะ นี่ครับเราก็จะมีรถบรรทุกจอดเขาซื้อเสบียง นะครับนี่ฮะแบบนี้เลยบรรยากาศนะครับแล้วก็อากาศเมื่อกี้ที่ดูในหน้าจอนะครับ22 องศานะครับอยู่ตรงนี้22 องศา นี่ครับ ดูฮะของเยอะจริงๆครับ ใครที่ชอบแบบว่า ซื้อผลไม้ไปฝากคนนั้นคนนี้นะครับ มาที่นี่ได้เลยเผื่อใครมาเที่ยวนะครับ แนะนำมาที่ตลาดมูเซอร์ อยู่ที่ทางอำเภอแม่สอดนะครับ จังหวัดตากนะครับ แต่เราขับรถจากอำเภอเมืองตากประมาณ 36 โลถึง 40 โลเนี่ยครับโดยประมาณนี้นะครับ นี่ครับดูผักกาดฮ่องเต้ครับ กินกับหมูกระทะ นะแบบนี้เลย 20 บาทนะครับเนี่ย3ถุง50แล้วเขาขายนะครับอันนี้เขาขาย3ถุง50ถ้าเสียงฝนดังต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ เหมือนว่าผมติดดอยอะตอนเนี้ย แต่ยัง มีสัญญาณนะครับ แต่ยังมี ไฟฟ้าใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าหนักกว่านี้ก็คือไฟฟ้าจะดับ นะครับถ้าหนักกว่านี้ไฟฟ้าจะดับ นี่ครับบรรยากาศแบบนี้แหละเดินเปียกชุ่มเลยครับตอนนี้ แม่ค้าหนาวแล้วครับแม่ค้าหนาวแล้ว22 องศานะครับ ตอนนี้นี่มีหมูครับ มีบาร์บีคิวด้วย หลากหลายครับหลากหลาย เนี่ยผมชอบอย่างนี้ครับ ซื้อผัก ส่วนมากก็คือ ถ้าลงจากเขามาจะซื้ออยู่ประมาณ3ถุง นะครับ แบบนี้เลย3ถุง3ถุง50 บาท กินเกือบทั้งอาทิตย์นะครับ ตอนเช้าก็ผัดนะครับ บางทีก็เอาไปใส่ต้มมาม่านะครับ ผัดใส่หมู เอาไปลวกนะครับตำน้ำพริกแบบนี้เลย ดูแตงครับถุงละ20 บาทนี่3 กรัม กรัมละ20กรัมใหญ่ๆแบบนี้20 บาท
ร้อยสวยแน่นอนทุกกีฬา
เยอะมากครับ มีคะน้าเห็นไหมมีคะน้ามีพริก ขึ้นช่ายนะครับ โอ้โหดูใครชอบกินหมูกระทะนะ ขึ้นช่ายแบบนี้ นะครับ
โอ้โห
ผักชีดอย แบบนี้ ผักชีนะครับ จริงมันต้องมีหอมเนาะมีหอมมีผักชี ฝนตกต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงดังมากตอนนี้ แล้วก็แม่ค้าเริ่มเก็บแล้วตอนนี้ <laughs> จะกลับบ้านหมดแล้ว เชอรี่ครับ ใครไม่เคยเห็นเชอรี่แบบนี้ นี่ ดูครับ ถุงหนึ่งประมาณน่าจะครึ่งโลฮะ250 บาท มันโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้แล้ว
เท่าไหร่นะแม่ค้า
ขีดละ60 บาท
โลละ600ใช่ไหมนี่ครับ นี่อยู่นี่ราคา ขีดละ60นะครับ ตกโลละ600 บาทครับท่านผู้ชม แล้วก็องุ่นแม่มดครึ่งโลโลละ200ครับแบบนี้ อันนี้หวานดีนะครับ มันๆหน่อย นะครับ อร่อยมากแบบนี้ สตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็จะมีเชอรี่นี่แบบนี้เชอรี่ก็จะผิวมันอย่างนี้นะครับนี่ ดูครับ ลูกเชอรี่ สตรอเบอรี่เนี่ยก็กล่องละ150 บาทครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ มีเฉพาะวันหยุดนะครับที่ผมจะขึ้นมา ส่วนมากเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็วันนี้ขึ้นมาค่ำหน่อย ครับจริงๆก็มาเที่ยวด้วยแหละนะครับมาซื้อของซื้อผัก นะครับอันนี้หมูทุบครับ หมูทุบจะเป็นแบบนี้
เป็นหมูฝอย
อันนี้หมูฝอย
หมู
อันนี้หมูแผ่นใช่ไหมฮะ นี่ครับแบบเค็มก็มีเนื้อเค็มถุงละ100 บาทนะครับแบบนี้100 บาท ถ้าภาพไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มี
มีที่ด้านหน้าเลย
น้ำพริกหนุ่ม มีพริกหนุ่มมีแหนมอันนี้แหนมเนาะ
แล้วผมแหนม
นี่ครับแหนมแบบนี้ แหนมส้มแหนมส้ม นะครับอีกส่วนก็จะแปลงเป็น เอาไปประกอบอาหารนะครับผัดก็ได้ นะครับหรือว่าจะไปผัดใส่ไข่อย่างเงี้ยฮะอร่อยนะครับเนี่ยแบบนี้ นี่ครับแล้วส่วนที่เหลือตอนนี้ฝนตกหนักก็เขาจะเริ่มเก็บแล้วนะครับ บรรยากาศเริ่มปิดไฟนะครับเริ่มเก็บของแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย2 ทุ่มแล้วมั้ง ทุ่มครึ่งนะครับประมาณนี้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นตลาดแล้วก็จะมีตำรวจนะครับนู่นอยู่นะครับที่รักษาความปลอดภัยจะอยู่นู่นครับ เป็นตลาดอย่างนี้ นะครับก็จะมี คนที่เขาขับรถบรรทุกนะครับมาจอดซื้อเสบียงกันแบบนี้นะครับเก็บ เสบียงแล้วก็ขึ้นเขาขึ้นดอยไป นะครับ โอ้โหบรรยากาศครับ ตอนนี้22 องศานะครับนึกถึงหน้าหนาวได้เลยฮะ บรรยากาศนี่แบบโอ้โหสุดยอดจริง เดี๋ยวไปดูหน่อไม้กันครับ นี่หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ที่ผมมาถ่ายนี่
หน่อไม้ส่วนนี้เลยเท่าไหร่เนี่ย
ดูครับ
100
เนี่ย100 บาทนะครับดูความแตกต่างได้หลายที่นะครับ นี่คือ100 บาทแบบนี้นะครับหน่อไม้ตรง100 บาทนะครับกองนี้เลย ฝากนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้หน่อย นะครับกดไลค์เคาะไลค์ให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำชัยนะครับวันนี้มาไกลพอสมควรนะครับประมาณเกือบ50-60 โลครับขึ้นจากจังหวัดตากมานะครับมาถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้ชมกันได้มาเที่ยวกันนะครับแล้วก็เก็บเป็นคลิปวิดีโอเพื่อไว้ดูในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ เผื่อใครแบบมาเห็นแล้วอุ้ยอยากมาเที่ยวนะอยากมา ดูพวกผลไม้องุ่นอะไรเงี้ยอยากมาซื้ออย่างเงี้ยครับ เป็นของฝากกลับบ้านนะครับในช่วงก่อนปีใหม่อะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้ ของเยอะมากนะครับพี่น้อง มูเซอร์เรานี่แบบ ต้อนรับอย่างดี นะครับมานี่ให้ชิมก่อนเลยนะครับมาที่นี่ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ผมคง น่าจะหยุดถ่ายก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแรงมากแล้วก็ เขาก็เริ่มปิดตลาดกันแล้วนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ